แกะกระดาษออกมาปุ๊บมันจะพองขึ้นมาเลยเพราะว่าด้วยความเป็นสุญญากาศใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แกะพลาสติกออก ใช่ค่ะ
คุณดูนะฮะแก้วไวน์นะครับจะไม่ขยับนะฮะผมจะลงแบบแรงๆเลยนะฮะดู ไม่ล้มนะฮะไม่ล้มนะฮะนี่นะฮะ ช่วงต้นปีใหม่เนี่ยผมซื้อไปเนี่ยนะฮะผม happy มากมันเหมือนเป็นที่นอนดูดพลังมากนอนแล้ว happy มากๆนะครับเขามีทั้งเตียงที่นอนนะฮะหมอนผ้าห่มของเขาหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราคุยกับผู้เชี่ยวชาญเขานะครับคุณแป้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแป้งที่คุณไปส่งที่บ้านอ่ะที่นอน SleepHappy ผมอ่ะแบบนี้เลยใช่ไหม
แบบนี้เลยค่ะ เราไปเป็นแบบกล่องแบบนี้เลย
แกะกระดาษออกมาปุ๊บมันจะพองขึ้นมาเลยเพราะว่าด้วยความเป็นสุญญากาศใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แกะพลาสติกออก ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่พิเศษ
รุ่นใหม่ค่ะเป็น
ชื่อว่า
รุ่น Atlantis World 2 ค่ะ
Atlantis World 2 นะครับ
โครงสร้างหลักๆของเขาก็คือ Pocket Spring ของ SleepHappy เสริมด้วยชั้นวัสดุยางพาราแท้ 100% ทั้งหลังเลยค่ะ
เปรียบเสมือนคนคือแก้วนะครับแก้วไวน์นี้นะฮะแล้วผมเนี่ยขยับคุณดูนะฮะแก้วไวน์นะครับจะไม่ขยับนะฮะผมจะลงแบบแรงๆเลยนะฮะดู ไม่ล้มนะฮะไม่ล้มนะฮะนี่นะฮะ โครงสร้างของเขาดีขนาดนี้นะครับถ้าใครเนี่ยสนใจอยากจะซื้อที่นอนแบบแจ็คนะครับ SleepHappy นะครับผมสั่งได้ทางไหนบ้างครับ
สามารถสั่งได้นะคะ ช่องทาง Facebook SleepHappy นะคะ เว็บไซต์ SleepHappy หรือ SleepHappy Thailand ผ่านช่องทาง LINE ค่ะ เรานะคะ รับประกันโครงสร้างนานสูงสุด 10 ปีเต็มจ้า และก็ยังไม่พอนะคะ เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
โอ้โหคุณแป้งมีส่งฟรีด้วยแล้วของแถมมีไหมครับคุณแป้ง
มีค่ะสำหรับใครที่สนใจที่นอนรุ่น Atlantis World 2 นะคะ จะได้รับของแถมโดยมีหมอนหนุน 2 ใบ ปลอกหมอนหนุน 2 ใบ และผ้าปูที่นอนอีก 1 ผืนค่ะ
โอ้โหสั่งกันเข้ามาเยอะนะครับผม SleepHappy ครับ